คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม เหนื่อยใจกับแนวรบภายใน ตกลงว่าที่เขมรประธานวุฒิสภาคือผู้นำประเทศสินะ ตาเฒ่าวุ้นเส้นถึงได้บัญชาการรบด้วยตัวเอง ส่วนเจ้าลูกชายหัวเห็ด ฮุนน้ำมะเน็ดเพิ่งงัวเงียตื่น โพสต์ข้อความในสื่อโซเชียล หลังทหารไทยเขมรยิงกันไปแล้ววันกว่าๆ หน้าที่หลักและสำคัญที่สุดของรัฐบาลคือ 1. ปกป้องประชาชน 2. ปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนอธิปไตยของกัมพูชา ให้กระทรวง สถาบัน หน่วยงานทุกระดับ กองกำลังทหารทุกประเภท และประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนร่วมมือกันเพื่อชาติและมาตุภูมิในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ โชคดีครับที่ประเทศไทยผ่านยุคนายกนอมินี รอพ่อสั่งไปแล้ว ไม่งั้นได้เห็นบรรยากาศเดียวกับที่เกิดขึ้นในเขมรตอนนี้แน่ คนมีอำนาจตามกฎหมายไม่ได้สั่ง คนสั่งคือคนที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมาย แต่มีบารมีเหนือรัฐบาล ครับ เที่ยวนี้มีเสียงเชียร์ว่าเอาให้หนัก ให้เขมรสิ้นฤทธิ์ บ้างก็ว่ายึดแผ่นดินที่เคยเสียให้ฝรั่งเศสคืน ก็เพลาๆหน่อยครับ อย่าถึงขั้นต้องทำสงครามเต็มรูปแบบ ต้องขออนุญาตรัฐสภา เพราะสงครามไม่มีคำว่าจบ การลากประเทศเข้าสู่สงคราม ไม่มีใครตอบได้ครับ ว่าจะจบเมื่อไหร่ ดูกรณีรัสเซียยูเครนเป็นตัวอย่าง ใครจะไปคาดคิดล่ะครับ รบยืดเยื้อมา3 ปีแล้ว ยังหาทางลงกันไม่ได้เลย ทั้งที่รัสเซียเหนือกว่าหลายขุม ฉะนั้นใจร่มๆครับ ให้กองทัพเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ต้องทำ คือยึดพื้นที่แนวชายแดนที่เขมรล้ำเข้ามาคืน และจัดการกับขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาให้เหลือน้อยที่สุด ยึดปราสาทตาควาย บ้านหนองจาน เอา F-16 ไปหย่อนไข่ ค่ายทหารที่ตั้งอาวุธของเขมรให้เรียบ พูดง่ายๆ คือเอาให้เลิกซ่าเสียที แต่อย่าเพิ่งไปไกลถึงขั้นโจมตีบ้านฮุนเซนที่พนมเปญ หรือยึดพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล ถ้าไปทำแบบนั้น มันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี เหตุการณ์การปะทะ สื่อทั้งสองฝั่งรายงานชั่วโมงต่อชั่วโมง สรุปมีการสูญเสียกันไปบ้างแล้ว ฝั่งไทยทหารเสียชีวิตไป2 นาย เจ็บไป8 ฝั่งเขมรอ้างว่าทหารไทยยิงชาวกัมพูชาเสียชีวิตไป4 คน บาดเจ็บอีก9 ราย ก็คงจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ เขมรเขาจะมีข้อมูลแปลกๆ ออกมาเป็นระยะระยะ เช่น มีแต่ข่าวพลเรือนเสียชีวิต แต่ทหารปลอดภัยดีทุกคน ก็ให้รับรู้โดยทั่วกันว่าที่นั่นคือเขมร อยู่ที่ตาเฒ่าวุ้นเส้นจะสั่งการ มาดูท่าทีพรรคการเมืองไทยกันดีกว่า เสนอแนะวิธีการจัดการกับเขมรมาหมดเกือบทุกพรรคครับ หลายพรรคเสนอเข้าท่าน่าเอาไปปฏิบัติ แต่ก็มีบางพรรคดูจะเก่งไปเสียทุกเรื่อง บางพรรคหน้าหนาชนิดไม่กลัวกระดาษทราย ไม่รู้จักอายกันบ้างหรืออย่างไร พรรคเพื่อไทยไปเข็นอวาทกรรมมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐบาล iPad มาร่วมแนะนำวิธีจัดการกับเขมร อ่านแล้วอย่าหัวเราะครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่เคยพลาดพลั้งไม่เคยเสียเปรียบในเวทีโลกไม่ยอมให้กัมพูชาพลิกเกมจนเกิดภาพโลกล้อมไทยเพราะเราเจรจาตรงได้กับมิตรประเทศทุกประเทศรวมทั้งสหรัฐและจีนอย่างมีศักดิ์ศรีและอย่างสม่ำเสมอทั้งหมดนี้ก็เพื่อแสดงให้ประชาคมโลกได้ตระหนักและยอมรับได้ว่าการปกป้องอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนต้องเด็ดขาดจริงจังของไทยเป็นไปอย่างชอบธรรม ขอยืมคำพูดของบิ๊กออสสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมาใช้หน่อย ใครไม่อายผมอาย อายจริงๆครับไม่เคยเสียเปรียบในเวทีโลกหรอกครับเพราะแค่เวทีในประเทศชาวบ้านก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วโดยเฉพาะกรณีคลิปอังเคิลวุ้นเส้นปี๊บขาดตลาดมาถึงขั้นนี้ถ้าไม่รับผิดชอบอะไรแนะนำว่าอยู่เฉยๆบ้างน่าจะดีกว่า อย่าพูดเรื่องศักดิ์ศรีอีก รัฐบาล iPad เอาศักดิ์ศรีประเทศไทยไปทิ้งไว้ที่พนมเปญกว่าจะกู้คืนมาได้ยังมีหน้ามาบอกไม่เคยพลาดพลั้งให้เขมร ถุย อีกคนนับว่าปราดเปรื่องเรื่องการสงครามก็รู้ไปหมด หัวหน้าเท้งครับ แนะนำว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือ end game ระบอบฮุนเซนเปิด3แนวรบจบปัญหาถาวร ที่จริงใช้ภาษาไทยก็ได้ปิดเกมระบอบฮุนเซน3แนวรบมีดังนี้ 1. แนวรบทางทหารซึ่งรัฐบาลได้ประกาศสนับสนุนและกองทัพได้ดำเนินการอยู่แล้วการรบอย่างเต็มกำลังโดยมุ่งทำลายเป้าหมายทางทหารเพื่อขจัดขีดความสามารถในการรบของกัมพูชา 2. แนวรบข่าวสารกระทรวงการต่างประเทศต้องเร่งชี้แจงว่าไทยมีความชอบธรรมในการปกป้องตนเองต่อประชาคมโลกและเราจำกัดขอบเขตโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารอย่างเคร่งครัด ต้องนำเกมอย่าตามเกมกัมพูชา ที่รอวันนี้เพื่อรับบทประเทศเล็กกว่าถูกประเทศใหญ่รังแก 3. แนวรบโลกล้อมกัมพูชาด้วยการปราบสแกมเมอร์รัฐบาลต้องเดินหน้าสุดซอยในการขุดรากถอนโคนขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหัวใจของระบอบฮุนเซนอย่าทำแค่จัดประชุมเรื่องปราบสแกมเมอร์ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 17-18 ธันวาคมนี้ รัฐบาลต้องมีแผนการมากกว่านี้ กระทรวงการต่างประเทศต้องคิดว่าจะประสานความร่วมมือกับแต่ละประเทศอย่างไรในการจัดการสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก ครับ ทั้ง3ข้อเขาทำไปหมดแล้ว ที่ยังไม่ได้ทำก็มีอยู่บ้างครับ เช่น ไปซื้อเรือประมงมารบแทนเรือรบ เลิกเกณฑ์ทหาร เพราะไม่รู้มีทหารไว้ทำไม เขาไม่รบกันแล้ว เอาไว้พรรคส้มเป็นรัฐบาล น่าจะสั่งแถวตรง ปฏิบัติได้ทุกข้อครับ